ฉันคิดไว้แล้ว ว่ามันจะต้อง เป็นแบบนี้
ฉันเองก็แปลกใจกับตัวเองเหมือนกัน ว่าทำไมมันถึงลงเอยแบบนี้
ฉันเชื่อใจและไว้ใจนาย เพราะฉันคิดว่า ว่านายก็คงอยากจะสร้างโลกนี้ขึ้นมาใหม่ เหมือนกับฉัน
รู้ใช่ไหมว่านายไม่ควรมาอยู่ที่นี่
ฉันรู้อยู่แล้ว แต่จะให้หนีไปก็เปล่าประโยชน์อยู่ดี และคนอื่นๆ ตายไปหมดแล้วเหรอ ฉันเคยไว้ใจนาย เพราะนายคือเพื่อนสนิทของฉัน
ฉันทำเพื่อโลกของเราดีขึ้น นายย่อมรู้ดี ตอนนี้โลกของเราไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
โลกนี้กำลังเดือดดาล ผืนดินกำลังแห้งแล้ง สัตว์โลกน้อยใหญ่กำลังจะตาย และไร้ที่พักพิง ซึ่งรวมไปถึง พวกเราด้วย น่าแปลกที่มนุษย์ มากระตือรือร้นตอนที่ทุกๆอย่างกำลังจะสาย ทั้งๆที่พวกเราเป็นคน เราทำลายสิ่งเหล่านี้ด้วยมือของตัวเอง
นายก็เลยอยากทำลายโลกใบนี้และฟื้นฟูมันขึ้นมาใหม่งั้นเหรอ
หืมทำไมล่ะ ฉันก็ทำเหมือนที่มนุษย์ทำไงล่ะ ความเห็นแก่ตัวไงล่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่คิดแบบแก
ใช่ แต่ มันก็ปฏิเสธไม่ได้ไม่ใช่เหรอ ที่มีมนุษย์ ที่มีความคิดแบบนี้
ฉันยังคงเชื่อมั่นในมนุษย์ เชื่อมั่นในพวกเราเสมอ ต่อให้พวกเขาจะทำร้ายโลกนี้ก็ตาม
ทำไมนายถึงคิดอย่างนั้นล่ะ ทั้งๆที่มนุษย์อย่างพวกเราทำลายโลกนี้
นอกจากพวกเราแล้ว ก็ไม่มีใครสามารถล้างบาปโลกนี้แล้ว จริงไหมล่ะ
ถ้ามนุษย์มีบาปอยู่ในตัว ทำไมเราไม่รีเซ็ตโลกใบนี้ล่ะ
ที่นายพูดก็มีเหตุผล แต่ การรีเซ็ตโลกนี้ใหม่ก็ไม่ได้ช่วยให้มันรอดพ้นจากหายนะเหมือนกันหรอกนะ ไม่ช้าก็เร็ว โลกก็จะต้องมีวันดับสูญ
และนายเข้าใจความจริงของมนุษย์ยังล่ะ ความจริงที่ว่า มนุษย์โกหกแม้กระทั่งตัวเอง ไม่แม้แต่จะสำนึกสิ่งที่ตัวเองทำแม้แต่นิดเดียว
นายรู้ไหม ยังมีคนอีกมากมายหลายคนที่ต่อสู้เพื่อโลกใบนี้
เพียงแต่นายยังหาพวกเขาไม่เจอ หรือว่านายไม่อยากรับรู้ถึงการมีอยู่ของพวกเขากันแน่
เพราะแบบนี้ ฉันถึงยังเชื่อว่า โลกนี้ยังมีความหวัง
ยังมีความหวัง
ไม่
ทำไมถึง
ถ้านายไม่ฆ่าฉัน ฉันก็ต้องตายอยู่ดี ฉันสัมผัสได้ว่า โลกนี้กำลังส่งสัญญาณ ให้ใครสักคนช่วย
ที่ฉันทำมาทั้งหมดเนี่ย มันคงไร้ค่าสินะ
ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว เราได้แต่ต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น ก็เท่านั้น โลกของเราเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่สวยงาม แต่มันคือคำเตือนครั้งสุดท้าย ที่โลกได้ส่งสัญญาณมาให้กับเรา